สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินก็เดินทางมาตามต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณแม่น้อยนะครับ
โอ้ โอ้แม่นั่นไปอันไปอันอันส่งจากการพ่อลุงเน่า
ได้ยินข่าวตัวเลขของ
เมื่อเมื่ออันที่อันนั้นเนาะ
คุณแม่น้อยนะครับ เข้ามานะครับ
เจ้าว่าสิมาเอาน้ำแม่เนาะ เออ เพิ่นไปอันนั้นตัว
สงสัยพากันไป
แม่สวัสดีครับ
จ้าบัดดีจ้า
<laughs> สวัสดีแม่น้อยนะครับ
จ้า
มาดามเพิ่นว่าสมมาตามมาเลขแม่น้อย เขาสองมือติด ผมผมมาอยู่แม่บ่เจอแม่ แม่ปิดประตู
แม่ ไปส่งสกัด
ครับ
เมื่อนั้นเมื่อเจ้าว่าสิมาเอา
ครับ
ก็เจ้าก็ทักทายอยู่ดิแม่นแม่ยายน้อยวันแม่นบ่
ผมก็ ผมก็มาสองมือ
แม่นอยู่ ตั้งแต่สอนเจ้าคือรู้จักแม่ยายน้อยเอา ก็เราก่อนเจ๊ตังกะไทยผู้เราบอกเลขแม่ว่าซั่น
<laughs> ครับ
เอฟ ซีกับหอเนาะแม่
เจ้าเจ้าถือกับเราอยู่บ่เคยถืออยู่ว่าซั่นว่า
ค่ะ
รับเลยแม่ รับโทรศัพท์ก่อนครับ
ของยายเดี่ยงก็ผู้ใดโทรมา
อ่ะวันนี้ก็จะมาตามต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตำลาวแม่น้อยพร้อมสรุปขนมไทยด้วยนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ วันนี้นะครับ
แม่น โทรมาหายายเดียนบ่ ยายเดียนเออยายเดียน บ่คือ ฮะ เล่บ่ โอ้เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นจ้า เพิ่นอยู่บ้านอยู่อยู่อยู่สิมาหาเพิ่นบ่ ว่า ไอ้ซักแต่อ๋อ
ครับถ้าแม่ก่อนเอาเล่าวกับสรุปรัฐบาลไทยเพิ่นก่อนก็ได้แม่
เออ เออ
อ่ะตัวเลขของแม่
เอาเบาอัน
ชุดนี้บ่ครับ
รัฐบาลฝาก เอฟ ซี ค่ะ
นั่นชุดนี้บ่
เดี๋ยวเปิดเบิ่งหมู่เพิ่นก็ได้
ให้คุณแม่สำรวจก่อนนะครับ
สิบหก
เพราะว่ามันนี่ก็เป็นวันที่สิบห้านะครับก็ถือว่าเป็นสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ
เออโอ้ แมนแมนอยู่แมนอยู่ แมนอยู่
ค่ะ
สรุปให้เพิ่นบอก
ครับ
สรุปให้เพิ่นเลยจ้ะแม่
เอาสั่น
อันนี้ก็เป็นรัฐบาลไทยของคุณแม่น้อยนะครับเพราะว่าตัวเลขของคุณแม่น้อยนะครับงวดที่ผ่านมาก็โชคดีนะครับ
จ้ะ
สำหรับงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ ไปแคปหน้าจอนะครับ เพราะว่าแม่น้อยเพิ่นตัวเน้นก็ให้แค่
แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
สี่ชุดนะครับ หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า สอง แปด สี่ ศูนย์ นะครับสำหรับแนวทางสองตัวนะครับ ชุดเน้นของคุณแม่น้อยนะครับ ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับ สาม เก้า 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 และ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ สำหรับแนวทางสามตัว สี่ เก้า เก้า และ แปด สาม สาม นะครับ อันนี้เป็นรัฐบาลไทยด้วยครับเดือน สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอ่ะเดี๋ยวมาต่อกันนะครับสำหรับตำลาวพรุ่งนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่ะเพราะว่าไทยกับลาวออกพร้อมกันเด้อมืออื่น ในวันศุกร์นะครับ
เสียดาย เป็นตัวอย่างหัวเราเสียดายเหรอ
ครับ
นี่เด้
เสียดายบัดนี้
นี่เด้มื้อนั้นเนาะวงอยู่เด้ล่ะ
ว่า เล่าเล่าออกแม่นบ่แม่โอ้ห้าแปด
ลาว ให้ห้าแปดมาออกเป็นห้ามีแต่ตกกลับ
เนาะ
ครับ
เนี่ยแต่ว่าวงไว้อยู่เด้
เจ๊ตังกะมาอยู่บ่เจอแม่นะคะ มาอยู่สองรอบพุ่นละ
เออ
มามือ
เห็นปิดประตูแม่กะแค่มาดามก็ปิด
เออ
นี่เด้มื้อนั้นก็ได้ก็วงไว้ให้สองสามมาออก
ประตู
ค่ะ
สามสอง
ค่ะแม่
ครับ สองมือเลยเนาะแม่เนาะ
เป็นอิหยัง แต่ว่าออกแต่ตกกลับ
กะกะบ่เป็นหยังดอกพูดถึงตกกลับกะ
ก็วงให้เพิ่นอยู่ดอกว่า
ดี ดีก็มันบ่ออกได้ล่ะเนาะเฮาก็ต้องฉลาดซื้อเอาพี่น้อง
เนาะ แต่ว่า เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าคู่เนาะเพิ่นกลับสี่ห้าคู่นี่ก็ได้อยู่
ค่ะ เอาเบอร์เอาเบอร์โทรแม่น้อยลงให้นำแหน่เธอ
แต่ว่า
เอฟ ซี เพิ่นโทรมาถามเธอเฮาบ่ได้มาก็ให้เขาอันนี้เล่าเลย เขียนเบอร์โทรซะก่อน เอาเบอร์โทรให้
แต่ว่า
เอฟ ซี นำแม่เพราะว่า
ลาวพอดีแม่เขียนไว้เนาะซั่นน่ะมื้อเช้า
แม่เขียนไว้แล้วบ่
เฮ็ดไปแล้วมันบอกครับ
เออ
แม่ต้องเฮ็ดไว้เลยเด้อคันเลขออกเทื่อมามันบ่ตรงกันนะแม่จ้ะ
เขียนเด้อ แม่นอยู่
เพราะว่าบางเทื่อหนูมาแล้วบ่เจอแม่เนาะ
เออ นี่เด้เขียนแล้วแม่เขียนแล้ว
ครับ
เอาบ่
เอาครับแม่
เอาล่ะเนาะนี่เด้
อะ บอก เอฟ ซี ฟังได้แม่เด่นตัวใดแน่
เด้อ เออ
เดี๋ยวผมจะลองอีกทีหนึ่ง
เก้าหก แปดศูนย์หกเจ็ด ศูนย์เจ็ดสองเก้าเก้าหนึ่งสิบแปด
ครับ
เด่นเก้ากับหก
เด่นเก้า
สาม สามตัวศูนย์เก้าหก แปดเจ็ดสี่ นะ
เด่นเก้ากับหกเนาะแม่เนาะ
จ้า
เลขเด่นนะครับ
อืมอันนี้เลขใช่อยู่บ่เบิ่ง
เก้า บ่เป็นหยังดอก
เอาอันนี้ซ่อนมันสิถ่ายเวลาถ่ายคลิปมันก็บ่เห็นแล้วเจ๊ตังพันได้ถ่ายคลิปอยู่ หาแนวสอนคนมาให้นะ เดี๋ยวรอสักครู่เด้อพี่น้องนะคะ
เอาไปเขียน
เป็นตัวเลขแนวทาง
ครับ
ของแม่น้อย
แม่หน่อย พาไปตำล่าวอีกนะครับ ในวันศุกร์นะครับ
สองงวดติดกันอยู่แต่ว่าออกแต่ตัวกลับ
จักงวดแล้วก็แม่ อืมสองงวดติดเนาะ
เรียนงวดสองงวดแต่ว่าก็วงไว้อยู่
ค่ะ
เข้าตัววงให้อยู่
อ่าเดี๋ยวมื้อนี้เอาเบอร์โทรแม่ให้
วงสองสามมาออกสามสอง
เอฟ ซี นำถ้าเทื่อเฮามาบ่นี่ก็ให้เพิ่นโทรถามเอา เพราะว่าเฮามาบางเทื่อก็บ่เจอแม่นะคะ
อืม
เอฟ ซี แม่เพิ่นก็
อัน
ในวันศุกร์ที่สิบหก
มีธุระ
เด้ก็ส่งเขากลุ่มให้เพิ่นอยู่ดอก
บางเทื่อเฮา จ้ะบางเทื่อเวลาเฮาไปเฮาเพิ่นไหลไหลไหลไปจังซี่นะ
เออ เออ
บัดวนกลับมาผัดค่ำแล้วบางเทื่อ
แม่นอยู่
เฮาก็บ่อยากรบกวนยามค่ำมืดเนาะพี่น้องเนาะ
เออ เออมื้อเจ้ามาหาไปส่งสการ
ค่ะ งวดสองสองงวดติดเนาะเราเนาะแม่เนาะ
นึก
จ้า
นึกว่าแม่ไปทำบุญก็มาดามได้ยินข่าวมาดามมันจะไปทำบุญนะครับไปแก้บนนะ
เออ มาดามเพิ่นไปที่แรกก็ไปผู้น้อยบัดทีนี้ก็ไปพูนทั้งร้อยเอ็ด
อื
ครับ
ม
ไปกับหมวดไอ้ลั่งล่ะไปเฮ็ดเลี้ยงเอาลงทานนำไปเฮ็ดโรงทานน
กันไหนพระแม่จะปิดปาก
เจร่างก็ไปติ
ำไปอยู่
อืม
ชุดนี้ว่าแม่
เออ
วันที่สิบหก
เจรังเพิ่นปล่อยเลขอยู่บ่คุมื้อนี้
เราบ่ปล่อยดอกติ
บ่ได้เฮ็ดเนาะ เราบ่ได้เฮ็ดเลข
หนึ่งเจ็ดชุดนะแม่เนาะ
เทื่อเราเฮ็ดอยู่หวะ
เออ
วงกลมให้ห้าชุดนะครับ
จ้า
จะมีเก้าหก หกเจ็ด สองเก้า แปดศูนย์ หนึ่งแปดนะครับ ตัวกันมีสองชุดนะครับ ศูนย์เจ็ด กับ เก้าหนึ่ง นะครับ สำหรับแนวทางสามตัวแม่น้อยให้สองชุดนะครับ ศูนย์เก้าหก และ แปด เจ็ดสี่ นะครับ
อ่าเดี๋ยวรอสักครู่เด้อพี่น้องนะคะก็เดี๋ยวให้แอดมินเพิ่นเขียนตัวเลขเพิ่มเติมให้อีกสักก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยโชว์อีกครั้งหนึ่งเนาะ
หนึ่งสองเจ็ดชุด
เออก็ก็วงให้เพิ่นอยู่ดอกซุมออกตัวกลับก็ได้
ค่ะ เบอร์โทรแม่อยู่ไสจำได้อยู่บ่เขียนไว้อยู่ไสละเบอร์โทรเอามาแม่
ส่วน ส่วนมากเพิ่นอยากซื้อแต่ตัววงเด้ เอฟ ซี
อืม
<laughs> กลับพร้อมพู้นแหล้ว
แม่เอาเบอร์โทรมาให้บุญธรรมเขียนให้แหน่
อยู่ไสน้อบัดนี้อยู่หัวใดบุ
คือบ่เขียนใส่สมุดไว้ บ่
แม่ได้เขียนใส่หัวนี่ไว้บ่เนาะ
เพราะว่าเทื่ออันนี้กะมันจังสิได้โทรตามถามถูกนะพี่น้อง
เบิ่งกันเด้อ มีบ่น้อ อ่า เออ
อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่เด้อพี่น้องนะคะ ก้อยขมต้มแซ่บหรือว่าร้านนั้นมีลาบมีก้อยเนาะ ต้มแซ่บ เนื้อกินบ่ได้ช่วงนี้มันอันตราย หาบัวลงมาได้
จักอยู่หัวไหน
ครับผมเป็นหยังแม่ได้รอบหลังเอากระไดแม่
มันอยู่หัวไหน
ครับ
<laughs> มันหลายโพด
อ่ะเดี๋ยวคอยเอาเบอร์โทรของคุณแม่นะครับรอบหลังนะครับเดี๋ยวให้คุณแม่เพิ่นจดไว้ให้นะครับ
บ่แม่นอยู่หลังโทรศัพท์เจ้าบ่
ฮะ
หลังโทรศัพท์ที่เขียนไว้อยู่
เพราะว่ากระดาษก็จำกัดครับเอ
อยู่ไสแน่บู
ซี หมด
เดี๋ยว เอฟ ซี ก็ถามหา
หลานออกไปทางไหนบุนี่
พอดีแม่กระดาษเบิดพอดีไหม
อืม
กระดาษผมหน่อย กระดาษ เอ ซี ผมหมด
คืออึดคืออยากแท้เฮ็ดอึดเฮ็ดอยากแหน่ อย่าว่ากระดาษเบิด
เออ
เอ้าก็เบิดดีๆก็บอกเพิ่นก็บ่ผิดได้เหรอ
เออแม่นอยู่บ่เป็นหยังดอก
อ่ะแม่เอา
แม่จักเขียนใส่หัวได้อยู่
อ่ะ เขียนใส่กระดาษตัวนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวจะช่วยให้เพิ่นเบิ่ง
แต่ว่าเพิ่นก็
เขียนให้นะ
เพิ่นก็โทรมาอยู่เด้เพิ่นยังจื่อได้อยู่เด้
อ่ะครับ
เอาคนเก่าอ่ะ
เอาเป็นตำลาวกับคุณแม่น้อยนะครับในวันศุกร์นะครับเพราะว่ารัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะย้ำตัวเลขให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเพราะว่ามันออกเมื่อเดียวกันนะครับออกเมื่อวันศุกร์นะครับสิบหกพฤษภาคมนะครับอันนี้ไปตำลาวนะครับเพราะว่าสองงวดที่ผ่านมาตัวเลขของคุณแม่น้อยเข้าทั้งสองงวดนะครับแต่เข้าตัวกลับเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับมันเข้าตัวกลับนะครับ อ่ะสำหรับคนทุนน้อยนะครับวงกลมสีแดงนะครับจะมีเก้าหก หกเจ็ด สองเก้า แปดศูนย์และหนึ่งแปดนะครับ
แต่ว่าก็ ก็เข้าตัววงอยู่ดอก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ตัวกลับเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่ะตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับจะมีศูนย์เจ็ดและเก้าหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางสามตัวนะครับแม่น้อยให้มานะครับศูนย์เก้าหก แปดเจ็ดสี่นะครับ อันนี้ตำลาวด้วยครับเราจะสับสนนะครับตำลาวพรุ่งนี้นะครับ ในวันศุกร์ที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
เขียนเบอร์โทรหน่อย เดี๋ยวให้เราถือ
อ่ะเดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรของแม่น้อยให้นะครับ เบอร์ยังบอกมาเลยเจ๊
เขียนเบอร์ซะก่อน เขียนซื้อแม่หน่อยพอทั้งเครื่อง ศูนย์แปดเก้า
บอก
อืมเขียนไว้หัวเอ้ยลืม
ศูนย์แปดเก้า แปดสี่สอง แปดห้าสองสอง
อืม
เพื่อเจตังบ่ได้มา เอฟ ซี กะโทรถามคุณแม่เลยเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่า
อืม อืม
แม่บอกว่าตัวเลขของแม่ก็คือเขามาสองงวดติดแล้วนะคะตำลาวเฮาก็ย่าน
เออ
เอฟ ซี พลาดเนาะ
จ้า
เอฟ ซี ก็ถามอยู่ว่าเบอร์อีหยังจังซี่นะ
แต่ว่าก็ เฮ็ดวงไว้อยู่ดอกเข้าตัววงส่วนอยู่
ค่ะ อ่ะ เอาทั้งไทยแล้วก็ทั้งลาวเด้อพี่น้องนะคะ
สองสามก็วง ห้าแปดก็วง
อ่ะแม่โชว์ให้หนูอีกรอบนึงอันนี้อ่ะโชว์ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาเบอร์โทรโชว์อีกทีหนึ่ง อ่ะพี่น้องแคปหน้าจออีกครั้งนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะตำลาวของแม่น้อยนะคะวันนี้เนาะ ใครเข้ามาก็แคปหน้าจอได้เลยเด้อพี่น้องนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง เอาอันนี้ให้เบิ่งก่อนนะคะเดี๋ยวพี่น้องจังเบิ่ง เดี๋ยวค่อยดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่า เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงเด้อแม่เด้อ เดี๋ยวขยายกล่องก่อน เอากลับกล้องก็ได้บ้าน
ตำลาวด้วยครับแล้วอย่าสับสนนะครับ อ่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดอยากโทรหาคุณแม่น้อยด้วยว่าอยากร่วมทำบุญนะครับกับแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเบอร์โทรของคุณแม่น้อยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สอง แปด ห้า สอง สอง นะครับ
โอเคอ่ะแม่
เดี๋ยวจะสรุปแนวทางรัฐบาลไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เออเขียนไว้ เขียนไว้จักเป็นหัวใดเขียนไว้อยู่
อ่ะเบอร์โทรได้พี่น้องพับแม่พับพับคือเมื่อกี้ไหม โมแมน เออพับ เออนั่นแหละ
สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แม่น้อยก็วงกลมให้ สี่ ชุดนะครับ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า สองแปดสี่ศูนย์ นะครับตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับ สามเก้าเก้าเก้า และ ศูนย์หนึ่ง นะครับ สามตัว สี่เก้าเก้า และ แปดสามสาม นะครับ
ได้นะคะตัวเลขนะคะของแม่น้อยก็
นี่เป็นขนมไทยของคุณแม่น้อยนะครับ พร้อมตำลาวในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้โชคโชคมันหมานนะครับ สวัสดีครับ
ก่อนเพิ่นก็โทรมาอยู่เพิ่นอยู่กรุงเทพ